สวัสดีครับ หยิบมารีวิว ในวันนี้ก็จะเสนอช่วงรีวิวงานนะครับ โดยมีงานด่วนของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ เปิดรับสมัครสอบตำรวจจำนวน สามร้อย อัตรา ทั้งชายและหญิง โดยสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตำแหน่งที่รับสมัครมีหลายตำแหน่ง โดยคร่าวๆคือมีตำแหน่งผู้บังคับหมู่ กลุ่มงานอำนวยการและสนับสนุน ทำหน้าที่วิทยาการในสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ จำนวน หนึ่งร้อย อัตรา โดยแบ่งเป็นผู้ชายจำนวน แปดสิบ อัตรา และผู้หญิงจำนวน ยี่สิบ อัตรา ตำแหน่งที่สองคือตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ สบหนึ่ง อันนี้ติดยศร้อยตำรวจตรี ดำรงตำแหน่งในสายงานต่างๆของตำรวจพิสูจน์หลักฐาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จำนวน สองร้อย อัตรา โดยแบ่งเป็นสายสอบทางด้านวิทยาศาสตร์ สาขาเคมี เพศชาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อัตรา วิทยาศาสตร์ สาขาเพศหญิง จำนวน สามสิบ อัตรา วิทยาศาสตร์ สาขาฟิสิกส์ ฟิสิกส์ประยุกต์ ฟิสิกส์อิเล็กทรอนิกส์ จำนวนเพศชายจำนวน สามสิบห้า อัตรา และเพศหญิงจำนวน สิบ อัตรา คุณสมบัติคร่าวๆ ก็จะมีอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ก็จะ มหก หรือ ปวช และตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นวุฒิปริญญาตรีทางวิทยาศาสตร์นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจในการสมัครสอบสังกัดตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเจ้าที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจได้เลยนะครับ ซึ่งค้นหาได้ใน Google สำหรับคลิปนี้ก็จะนำเสนอเพียงเท่านี้และจะมีตำแหน่งงานดีๆน่าสนใจที่ใดเดี๋ยวจะทางเพจจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ